คุณผู้ชมขาดูบันเทิงไทยรัฐเพลินๆนะ
อืม
เงยมองหน้าดูนาฬิกาอุ๊ยเที่ยงกว่าแล้วพี่แจ๊คหิวข้าวยัง
ยังไง เออ หิวละ
อยากกินอะไร
อุ้ยของแซ่บ
อื
ของนัว
ม นี่ถ้าพูดถึงของแซ่บดิฉันขอเสิร์ฟเลยอยากกินต้มอึ่งเอ
มีไหมอ่ะ เออ ว้าย
อ ต้มอึ่งไข่คุณผู้ชมค่ะลองคิดสิมันจะเป็นอะไรได้บ้างนอกจากเมนูสุดแซ่บของพี่น้องทางอีสานเขา
โอ้ อุ้ยน้ำฝนนะเนาะ อืม น้ำลายไหลย้อย
แต่มาคราวนี้ขอเสิร์ฟไม่ได้เสิร์ฟเป็นเมนูอาหารนะ
ยังไงใครอ่ะ
เสิร์ฟมาเป็น เอ็ม วี เลยจ้านี่นะจำได้ไหมจำได้ไหมสาวสวยคนนี้นะคะอดีตนางเอก
อ๋อ
คัมแบ็คกลับวงการในรอบสิบปีค่ะ
โอ้
อเล็กซานดร้านางเอกของไอเวีย
โอ้จำได
เอ้ อนะคะพี่เวียกุลวัฒน์นะคะตอนนั้นเล่นละครด้วยกันคุณผู้ชมค่ะนะแล้วก็ตอนนั้นน่ะสวยยังไงตอนนี้ก็สวยอย่างนั้นเออดิฉันกำลังชมว่าสวยภาพมันขึ้นไปเป็นอึ่งเลยเออ
เออ อุ้ยหายไปนานเลย อุ้ยอึ่งไข่ อึ่งแต่อึ่งก็สวยนะกิน
ตอนเนี้ยเขาก็สดใสเหมือนเดิมแล้วมาพร้อมเสิร์ฟเมนูต้มอึ่งไข่มาเป็นเพลงคุณผู้ชมและอยากให้ดูความน่าเอ็นดูใน
อุ้ยอุ้ย
เอ็ม วี นี้นะชีลงมือลงแรงตามหาอึ่งไข่โอ้ยเอ็นดูลูกครึ่งสาวของเราเนาะ
เออ
วัตถุดิบหลักของเมนูนี้แล้วสีสันเสื้อผ้าสดใสเนี่ยน่ารักน่ารัก
เออ
ลีลาการเต้นก็สับสับแซ่บไม่แพ้ต้มอึ่งไข่นี่
อุ้ยนี่ไงอึ่งมาแล้วเออ
แล้วเชอรี่เนี่ยนะได้คุยกับน้องอเล็กซานดร้ามาเองเจ้าตัวบอกว่าสิบปีที่ห่างหายจากวงการบันเทิงบ้านเราเนี่ยนะชีวิตก็ไปเจอมรสุมหนักอยู่ไม่น้อยค่ะ
เออสวยจัง
น้องสูญเสียคุณพ่อสูญเสียแฟนเก่าอย่างกระทันหันแล้วตัวเองเนี่ยต้องมาเป็นเสาหลักของครอบครัวค่ะหลังจากที่คลี่คลายปัญหาชีวิตได้ก็หายใจลึกๆก็ฮึบสู้นิดนึงพร้อมกับมารับงานแล้วก็ฝากเนื้อฝากตัวกับพี่ๆเอ็นดูนักร้องน้องใหม่คนนี้หน่อยนะจ๊ะ
เออ
ต้มอึ่งไข่
แล้วงงมากซิงเกิลเพราะว่าหลายคนบอกว่าซานดราบุคลิกเรียบร้อยใน เอ็ม วี เจ้าคือโจ๊ะหลายล่ะ
<laughs> กะย้อนย้อนแนวนั้นแหละ คือเขาอยากให้มันแหวกออกไปเลย ให้คนได้ฟังเพลงนี้หรือว่าได้เห็น เอ็ม วี แล้วก็อุ๊ยอยู่ๆแล้วซันดรามากินต้มอึ่งหวะ เห็นทุกคนกะว่ามวนดี เพลงเป็นตาเต้น <laughs> เห็นแล้วอยากกินต้มอึ่ง
เห็นแล้วเป็นตาเต้น
เป็นตาเต้นอยากกินต้มอึ่งเออ
เป็นไง อยากกินต้มอึ่งเออบอกแล้วน้องเขาเหมือนสตาร์ฟความสวยไว้เหมือนสิบปีที่แล้วเลยนะคุณผู้ชมนะย้อนดูภาพเพลงรักริมฝั่งโขงที่เคยประกบคู่พี่เวียศุกลวัฒน์นี่น่ารักเหมือนเดิมเลยนะจ๊ะ
อืม อุ้ยนี่ไงนี่ไง เออ ค่ะ
ฝากผลงานไว้ด้วยนะจ๊ะนักร้องสาวของเรา
อ่าคุณผู้ชม